สวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องทีเชอร์เลยครับผม วันนี้ผมก็ มาอัปเดตนะครับนอกช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิปแน่บ่คลิปคลิปแน่บ่ก็บ่ใครต่อเนื่องพี่น้องก็อยากเฮ็ดคลิปนี้ตามตามหลักก็อยาก ไปเก็บเฮ็ดให้คลิปแหละช่วงนี้ก็เฮ็ดโคนก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโคนเฮ็ดปวกมันขึ้นพี่น้องตามบาตามดอยเนี่ย มันมีทุกดอยแหละพี่น้องเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดโคนกับเฮ็ดปวก ถ้าเราไปหามันก็สิได้เด้แม่นถ้าเราไปหาแบบยัง <laughs> ยังแบบหน้าด่านไปเลยไปหาเอาตามป่าเลยแบบแบบนั้นคือเราไปหาเฮ็ดละโง่แหละพี่น้อง แต่เฮ็ดละโง่เราต้องไปขึ้นสันเขาบ่ยังหามันจะเห็นเห็นอันนี้ก็คือกันแหละไปหาไปหาคือกันนั่นแหละ มันก็มีคือกันพี่น้องก็ไปหาดีก็ได้คือกันนั่นแหละ แต่พี่นี่ก็มากาแฟครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งกาแฟนี่กาแฟผมปลูกครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ปลูกกาแฟนี่ก็ดูแลกาแฟก็ ทางผมก็บ่ค่อยมีเวลาไปเฮ็ดงานแบบนั้นพี่น้องก็ สลับกันไปสลับกันมาครับผมแล้วก็อยากเฮ็ดคลิปก็อยากไปเฮ็ดพี่น้อง นี่ก็กาแฟผมปลูกไว้นะครับเนาะปลูกบนเขาพี่น้องดูสิล่ะนี่เบิ่น บนสันเขาปูนปลูกในยอดดอยลงไปพี่น้องพุ่นนะ ถึงเชิงเขาผมพุ่นนะ นี่ก็ต้นกาแฟครับผม แต่มันชันบ่ใครชันปานใดพี่น้องลักษณะเฮาไปเก็บเห็ดนั่นแหละ นี่ครับผม อุ้ยนี่กาแฟ ป่ากาแฟด้วยครับนี่ มีต้นหน่อยต้นนี้นะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวนี้พี่น้อง ผมย่างแต่อันนั้นนี่พี่น้องเวลาเด็ดยอดผมนี่ผมเฮ็ดบอกทุกคลิปเลยนี่ครับ เวลาว่างๆผมก็มาเด็ดแบบนี้บ่ให้ไม่มีนะครับผมแบบนี้เนี่ย นี่ครับผม คันมีกาแฟมันก็สิเรื่องจะยอดนี่ไปบ่งาม นี่ครับผม โอ้เห็นอย่างพี่น้องดูนึกว่าเป็นเห็นอย่างเรื่องอือหือพี่น้องพูนะ โอ้งามขนาดครับผม กินบ่ได้ดอกเห็นอันนั้นพี่น้อง นี่ครับผมต้นกาแฟโอ้ยพูนะ เออ นี่ครับผมห้องกระปุกแบบนี้ครับหน่วยบ่ค่อยหลายครับผมกาแฟผม แต่มันก็ดีอย่างนึงหน่วยบ่หลายพี่น้องหน่วยมันใหญ่ คันหน่วยหลายก็มันต้องใส่ปุ๋ยหลายพี่น้องบ่มีทุน สู้บ่ไหวไปแม่งพี่น้องพี่น้องสู้บ่ไหวเก็บหลายก็คันว่าคันหน่วยหลายก็เก็บบ่หมดครับผมผมอยู่ผู้เดียว มันหลายโพด เอาซ้ำนี่นะพอดี นี่งามขนาดครับผม กินได้บ่นี่เฮ้ยพี่น้องงามเด้อโอ้ยโถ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  โอ้ถ่ายดูบ่นี่พี่น้อง โอ้งามขนาดครับผมธรรมชาติเนี่ย นี่ครับผม มันก็มีหน่วยแน่บ่มีหน่วยแน่พี่น้องตามอัธยาศัย มีบ่หลายดอกหน่วยเนี่ยพี่น้อง การมีบ่หลายนี่ก็ดีแต่พี่น้องหน่วยบ่หลายนี่มันดีอย่างหนึ่งว่าปีหน้ามันสิมีหน่วยหลายขนาดเลยปีหน้าแบบนี้ ปีหน้ามันจัดเต็มให้เฮาด้วยนี่ นะครับผม เฮามาเด็ดจังซี่ออกครับผมนี่บ่ให้มีบ่นี่ นี่จังซี่ครับผมบ่ให้มีบ่นี่ นี่ครับผมมันสิบ่ให้มีครับผมเนี่ย นี่มันแตกขึ้นแนวจังซี่ก็บ่ให้มีนี่ครับพยายามมาลิออกนี่บ่ เนี่ย พอเฮาเด็ดจังซี่ไว้นะครับพี่น้องเนาะมันคือแตกแตกกิ่งข้างแบบนี้ครับผมบ่เนี่ย มันแตกย้อนไหมครับผมเราต้องการแบบนั้นครับผม บ่ให้บ่ให้บ่ให้มันยืดยืดไป นี่ครับผม โอ้ยพี่น้องนี่ ครับนี่ อันนี้ก็ปลูกไม้มาเนี่ยบ่ว่างอันนี้ปลูกก็ปลูกครับผม นี่ต้นนี้ก็เด็ดเป็นสีครับผม ต้นหน่อยต้นใหญ่เด็ดเมิดพี่น้องผม พอเจอหมูป่ามันยิงถึก มานี่พอเจอหมูป่าว่าพี่น้องแบบถึงยิงบ่ตายนะแบบมันสิตายนะมาพอจับกับบาดพี่น้อง <laughs> มีบ่มีบ่ครับผม แต่หมูป่ามันยิงบ่ตายนะมันมันสิตายมาพอพอดีจับกับบาดเนาะ นี่ครับผม ก็ปลูกกันสีครับผมเนี่ย อู้นไปจำปาน้ำเขาพี่น้องมันจะกาแฟแล้วนะพี่น้อง ไล่ไปทางนี้พี่น้องขึ้นไปพูนพุ่นยอดดอยขึ้นไปสิพุ่นอู้น หอนบองเก็บเห็ดเลยครับผมเดิมข้างบนพุ่นนะ ครับผมเนี่ย นี่ครับผม เขาก็คุมมันนี้ให้ได้ครับผมนี่เพราะเขาตัดยอดบนนี้ครับเนาะ เขาคุมมันนี้ให้มันยอดขึ้นเด็ดขาดเลยครับผมเนี่ยมันก็จะมีกิ่งป้อมๆมันสิมันงาม นี่ครับผม แบบนี้ครับผม พอมันแตกยอดแบบนี้ผมเขาต้องมาเด็ดจังซี่ครับพี่น้อง มืดมือพี่น้องแต่ละมือมาคุมเนี่ย เด็ดจังซี่มาลูบๆพี่น้องมาใช้งานลูบๆเอาเนี่ยแบบนี้หน่อยๆพี่น้องก็มันจะมีหน่วยที่นะครับเนาะ นี่ครับกาแฟ นี่ครับหน่วยน้อยๆต้นไม้เด้อพูดนะ หน่วยมันครับผมนี่ต้นนี้พี่น้อง นี่ต้นน้อยๆนะพี่น้อง แล้วก็ เอ้าอย่างนั้น จักรจันทร์พี่น้องนี่ครับผม มันก็งามสิครับพี่น้องงามเนี่ยบ่งามเนี่ยปนกันไปครับผมนี่ แต่ว่า นี่ นี่ครับผม โอ้นี่ แบบนี้ครับผมหกปันยังพี่น้อง ก็แต่ก็ดีอย่างหนึ่งเวลาครับต้นกาแฟมันใหญ่แล้วก็มันบ่ค่อยมีหญ้าครับผม หญ้ามันบ่ค่อยเพราะว่ามันมันบ่ถึกแสงนะครับเนาะกาแฟมันบังไว้มันก็ดีอย่างหนึ่ง แต่ต้นฟังได้บ่ใหญ่โอ้ได้หญ้าขึ้นหลายขนาดครับผมเอาจะมืดมือ เนี่ยครับผมมันก็จะเป็นจังซี่ครับผม เนี่ยหน่วยมันครับผมเริ่มใหญ่แล้วนี่ เออพี่น้อง เนี่ย นี่ครับผม งานผมแบบนี้งานผมครับผม เนี่ย เอาเด็ดนี้ออกครับผมก็มาเด็ดเรื่อย อืม เนี่ยสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วเพราะว่าคนน้ำตอนปีใหม่พี่น้องมันก็ออกหน่วยก่อน ครับผมเนี่ย ก็เป็นอย่างสีนะครับเนาะ ปลูกหมดเท่านี้ผมมีเว้นนะผมดอยนี่ก็แม่นครับผมดอยนี่ อันนี้ก็งามเลยมีเบิ้งบ่ไหวพี่น้องมาอยู่คนเดียวพี่น้อง ปลูกกว้างโพดแล้วก็สู้สู้บ่ไหวเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ครับผมนี่ก็อันนี้ก็งามเลยครับผม นี่ครับผม นี่มีหน่วยตะกุตะเปะไปเลยนี่ครับผม อุ้ยครับผมนี่บางคนนี่ครับผม นี่ปลูกเมื่อมองเลยปลูกได้กับปลูกไปหมดพี่น้องบ่มี บ่มีจุดหมายแต่บ่มีแถวดอกผมปลูกกาแฟแล้วแต่อารมณ์ผมครับผมอยากปลูกได้ก็ปลูกไปครับผม ต้นกาแฟเมิดครับผมนี่ นี่ครับผมอยู่ดิ นี่ครับผม นี่ก็ ที่นี่ก็มาเบิ่งกาแฟครับผมมาชมกาแฟ <laughs> ผมก็ปลูกกันสิครับผมปลูกไปเลยตามเขาพี่นะผมนี่สิ อันนี้ปลูกไม้ครับผมงามขนาดเลยปลูกไม้เนี่ย ปลูกไม้ดูแลดีสิงามขนาดครับผม นี่ อุ้ยครับผมนี่เดี๋ยวนี้ นี่ครับผม เอาเด็ดเยื่อมันออกแล้วครับว่าให้มันสูงครับผมถ้าสูงหลายมันก็ เฮ็ดยาก นี่ครับผม ปลูกกันจังสีครับผม เนี่ยก็บนเขา นี่ครับผม ครับ กาแฟผมที่แรก ที่มาตอนผมออกมามาจากกรุงเทพใหม่ๆมันมันไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่ครับผมมาขี่ให้ ผมมาเบิ่งสามปีแล้วผมแต่ว่ามันก็งามขึ้นหลายครับผมโดยรวมแล้ว ครับผมมันก็งามขึ้นบักหลายแล้วแหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องในความคิดผมนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เต็มที่ปานใดดอก แต่ว่ามันก็งามขึ้นหลาย มาแก้ไขเอาพี่น้องตะกี้ก็ผมมีคนเบิ่งพี่น้อง ปลูกเป็นป่าอยู่นี่แม่ นี่ครับผม นะครับปลูกลงไปเชิงเขา นี่ครับผม แมนเมื่อไหร่มีนะมีต้นกาแฟ ปลูกห่างกันประมาณสองเมตรห้าสิบครับผม ห่างกันแต่ต้นสองเมตรห้าสิบแล้วก็หน่วยบ่หลายแล้วพี่น้องนี่มันอย่างนี้หน่อยๆไปหน่วยมันเนี่ย แต่ว่าต้นมันหลายซื่อๆแต่ว่าแค่ไม่หน่วยหลายๆก็เก็บบ่หมดคือเก่าพี่น้องมันหน่วยมันหลายเคยเก็บมาแล้วปีก่อนนะครับผม ผมมาอยู่นี่ปีแรกปีที่สองนะโอ้หน่วยเต็มเลยพี่น้องเก็บบ่หมดมันหลายโพดอ่ะ นี่ครับผมคุณนะ เนี่ยเมื่อนั้นทางดอยเลยพี่น้องพุ่น <laughs> แต่ดอยดอยนี่พี่น้องพวกเขานี่ลูกนึงเนี่ยลูกบักใหญ่เลยกับแม่นหมดคือกัน เห็ดโตเป็นเกลียวพี่น้องเห็นงานผมอ่ะ ต้องขออภัยเลยนะครับเด้อที่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับลง YouTube พยายามไปเต็มที่ครับผม นี่ครับผม นี่กาแฟนะครับเนาะปลูกแบบนี้แหละผม ปั๊บพี่น้อง อันนี้ปลูกไม้ครับผมนิดหน่อยนะ มองว่าก็ปลูกไม้ นะครับบ่ให้ว่างเด้อ มันเป็นแนวเดียวต้นกาแฟ ต้นกาแฟนี่เวลาเรากาแฟเราอายุหลายปีครับผมเอาต้นน้อยๆมาปลูกแบบนี้ครับผมนี่วะ มันขึ้นไหมครับผมมันขึ้นเนี่ยมันเราเก็บบ่หมดมันก็ตกพื้นมันก็ขึ้นไล่ไปว่ามันขึ้นเต็มแล้วครับผมเนี่ย ที่เราเก็บบ่หมดครับผมดูดิขึ้นเต็มไหม นี่ครับแม่นอันเดียวนี่ครับผมมีแต่ตุกกาแฟเต็มเต็มพื้นเลยครับผม นี่ครับ มันเต็มหน่วยทีไม่ทัน ครับผม นี่ผมมียังเบิ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่งานนี่ครับพี่น้องผมมามือแต่ประคำแต่นี่พี่น้องนี่นี่ ครับผมเนี่ย แต่ละมือผมมาค้ำแต่นี่แล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับผมมาแบะมามา เอาแขนงมันออกครับผมบ่ให้มันขึ้นเด็ดขาดเลย นี่ครับมารูปเป็นสี ครับผมต้นไม้สีงามไม่แตกขางงามครับผม หามีเด็ดขาด นี่บต้นนี้ครับผม แป๊บเดียวพี่น้องนี่แบบนี้ นี่ครับผม อุ้ยแมงมุม อุ้ยเนาะพี่น้อง อยู่นี่ไหม นี่ครับผม อุ้ยพี่น้อง ครับผม ผมเองก็ บ่ได้ขยันหรอกว่าพี่น้องแบบว่ามันปลูกลงทุนไปแล้วครับผมครับแต่ว่า เราก็ต้องมาเบิ่งต่อเนาะแต่ว่าที่ถิ่มก็เสียดายว่าลงทุนไปหมดหลายขนาดพี่น้องที่ปลูกมาทั้งหมดเนี่ย หมื่นต้นเนี่ยบ่แม่นเงินน้อยๆครับพี่น้องตั้งแต่อยู่กรุงเทพสมัยอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานแล้วก็ มาปลูกมาเดิงก็บ่ค่อยงามเลยช่วงนี้ก็ลาออกจากงานมาเบิ่งพี่น้องนี่ และที่มาของ YouTube แหละที่มาถึงกลับมาอยู่บ้านได้เฮ็ด YouTube เฮ็ดเพจนะครับ นั่นแหละที่มาของการได้เฮ็ด YouTube ก็ตะกี้ก็อยู่กรุงเทพครับผม นี่ก็เอามาอยู่ดอยนะครับก็มาอยู่นี่นะครับ นี่ นี่ครับผมนี่ แต่ละมือก็เดินข้ามไปต้นกาแฟนี่ครับผม นี่ แล้วพี่น้องไอ้ปลูก จากต้นบลูกัน ครับผมนี่เป็นเนี่ย แต่ละมือเขาก็มาค้ำมันสิพี่น้อง อยู่ดีมันขึ้นไว้แบบนี้บ่ได้เลยครับนี่ไว้ต้นกิ่งนะครับผมนี่ดู นี่แบบนี้บ่ได้เลยครับผม นี่ นี่บ่ได้ เอาแค่นี้ครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็บ่มีหยังครับผมแล้วก็ มากับแฟนนั่นแหละจริงๆก็มาซุมื้อนั่นแหละแต่พี่น้องแต่ผมก็บ่ได้เวลามาเฮ็ดคลิปมันจังซี่ดอกว่าต้องเฮ็ดงานตลอดพี่น้องก็บ่สะดวกในการเฮ็ดคลิปมื้อนี้อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปหรอกว่า ก็มาถ่ายรูปเกี่ยวกับนี่แหละ กาแฟแล้วก็ จะกลับไปตัดต่อคลิปพี่น้องแล้วก็สิโพสต์นั่นแหละนะครับผม นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่กาแฟที่ไปปลูกได้ครับผมนี่ว่ามันต้นมันขึ้นมาแบบนี้ครับเอามาถอนไปปลูกนี่ครับผมนี่แบบนี้ โอเคครับผม ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะขอบคุณเลยครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจครับผมช่องวิถีชาวดอยครับผมแล้วก็ เอ่อคิดว่าจะเคลียร์กาแฟมาแล้วจะไปเก็บเห็ดครับผมว่าจะไปหาทางใดอยากเก็บเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนั่นแหละที่มันขึ้นตามจอมปลวกนะผมจะเก็บแบบนั้นนะแต่จะไปหาตามป่าเลยนะพี่น้อง แต่ว่ามันถ้าไปหามันก็ได้เลยพี่น้องถ้าไปรีแบบบุกบันเอาไปเลยเนาะใจใจในจังหน่อยพี่น้อง มันหาได้อยู่ถ้าไปหาพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็ติดกับภาระพี่น้องกาแฟนั่นแหละเนี่ย โอเคครับผมอย่าได้ฝากติดตามพี่ต่อไปครับผมสวัสดีครับ